สวัสดีครับทุกคน พอดีผมเห็นโฆษณาใน Facebook มันเด้งขึ้นมานะครับ เป็นน้ำสิงห์ cross กับตัว Care Bear ทีเนี้ยผมก็เกิดความสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราสั่งซื้อมาในราคา 629 บาทเนี่ย เราจะได้อะไรในแพ็กเกจนี้บ้าง ปกติผมก็ดื่มตัวที่เป็นน้ำสิงห์อยู่แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองดูแพ็กเกจตัวนี้กันนะครับว่าข้างในแพ็กเกจจะมีอะไรให้เราบ้าง ซึ่งตัวแพ็กเกจเนี่ยตอนที่เขาส่งเขาจะให้ถุงตัวนี้มาด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูถุงไอตัวสีดำๆนี้กันก่อน เริ่มแรกเราก็จะได้ถุงน้ำสิงสีดำแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีเขียนสิงออนไลน์นี่ครับ สิงออนไลน์ช็อป แล้วก็มีเขียนสั่งง่ายทุกที่ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ก็ลองสั่งกันมาดูได้นะครับ นี่ถุงก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นแพ็กเกจตัวน้ำดื่มข้างในนะครับ ก็จะมีตัว bubble คุมให้อยู่ เดี๋ยวเรามาแกะ bubble แล้วดูตัวกล่องข้างในกัน ก็ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าสปอนยังไม่เข้านะครับ อันนี้ซื้อมาจริงๆ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้จะเป็นตัวหน้าแพ็กเกจของน้ำดื่มสิงห์นะครับ ก็จะมีนี่โลโก้ของน้ำดื่มสิงห์กับ Care Bear crossover กัน แล้วก็จะมีเขียนคำว่าส่งต่อความสดใสด้วยความสดชื่นที่ใช่ แล้วก็จะมีตัวน้อง Care Bear เนี่ยครับมี 3 สีเลยทั้งสีเขียว สีฟ้า สีม่วง อันนี้จะเป็นด้านข้างนี่เราก็เจอสีส้มกับสีชมพูอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวตีมันก็จะเป็นรุ้งๆแบบนี้มีดาวอยู่ข้างบนด้วย อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเขียน Every day is a care day นะครับนี่ แล้วก็จะมีตัวลายขวดน้ำนี่ครับ มีทั้งหมดน่าจะ 7 ลาย 7 สีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ก็จะเจอกับน้อง Care Bear สีเหลืองกับสีชมพูนะครับ นี่ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะแพ็กเกจตัวนี้กันดูเฮ้ย เปิดออกมาก็เจอน้อง Care Bear เลยนะครับ นี่เวลาซื้อนะครับ เขาจะสุ่มตุ๊กตา Care Bear 1ตัว ซึ่งตอนนี้ผมได้น้องตุ๊กตา Care Bear สีฟ้านั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ชื่ออะไรน้อมีชื่อไหมอ่ะเอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตานะครับ สีฟ้าๆ แล้วก็ตรงพุงน้องก็จะเป็นเหมือนก้อนเมฆ แล้วก็มีฝนตก แล้วก็มีหัวใจตกลงมาด้วยนี่ น้องน่ารักมากนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้อง แล้วก็มีแท็กของ Care Bear อยู่นะครับ เป็นลิขสิทธิ์แท้แน่นอน อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลัง ก็จะมีโลโก้ของ Care Bear อยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวน้องตุ๊กตาที่แถมมากับตัวแพ็กเกจ เพราะฉะนั้นใน1กล่องก็จะเจอตุ๊กตาเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะครับ ข้างในแพ็กเกจก็จะเจอกับขวดน้ำนะครับ เรามาดูไซส์ขวดน้ำกันดีกว่า สำหรับขวดน้ำในแพ็กเกจนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 7 ขวด ก็เริ่มจากขวดสีม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะมีลายของ Care Bear เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ Have an amazing day ก็จะเป็นลายประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นขวดสีม่วง ต่อไปจะเป็นขวดสีส้มนะครับ ก็ wording ตรงนี้คิดว่าน่าจะเขียนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวน้ำทั้ง 7 ขวดจะเป็นขนาด 330 มิลลิลิตรนะครับ นี่ก็จะเป็นขวดเล็กๆประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขวดสีส้ม ต่อไปก็จะเป็นลายของสีจริงๆมันฝาสีแดงนะ แต่น้องทำไมดูเป็นสีชมพู ประมาณนี้นะครับ ลายก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ เขาเขียนไม่เหมือนกันนี่หว่า อันนี้น้องสีม่วงจะเขียนว่า have an amazing day น้องสีส้มจะเขียนว่า have a wonderful day ส่วนตัวฝาสีแดงนะครับ น้องจะเป็นสีชมพูหน่อยเขียนว่า have a lonely day โอ้ น้องเหงานะครับ น่าสงสารจริงๆ อันนี้จะเป็นฝาสีชมพูนะครับ ตัวน้องจะเป็นสีชมพูแล้วก็ลายตรงพุงจะเป็นแบบสีรุ้ง ก็จะเขียนว่า have a happy day อันนี้จะเป็นขวดสีเหลืองนะครับ นี่ก็จะเป็น Care Bear แบบนี้ ตรงพุงก็จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะครับ ยิ้มแฉ่งเชียว Have a fun shy day นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขวดสีเขียวซึ่งเดิมทีอะครับ ตอนที่ตุ๊กตา Care Bear เขาฮิตๆกันเนี่ย สีเขียวเป็นสีที่หายากที่สุด แล้วก็จะขายหมดไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นน้องสีเขียวซึ่งเป็นสีแห่งความโชคดีนั่นเอง ก็ Have a lucky day นะครับ นี่ ตามด้วยขวดสุดท้ายนะครับ จะเป็นสีฟ้าก็คือตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นตุ๊กตาสีนี้เลย แล้วก็เขียนว่า Have a great day เอาละครับ ผมก็รีวิวตัวแพ็กเกจตัวน้ำดื่มสิงห์ที่ cross กับ Care Bear เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีน้ำ 7 ขวด แล้วก็ได้ตุ๊กตา Care Bear อีก 1 ตัวนะครับ เอาละผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ